มีผู้ถามปัญหาที่ ตอบแล้วว่ามันสารวนตอบยาก แต่ว่าคนเราเกิด มาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรและปลายทางชีวิตจริงๆแล้ว เนี่ยมันคือ อะไร นะ เกิด <laughs> มาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรปลายทางชีวิตเนี่ย ถ้าคนเราหรือสัตว์ก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวดาอินมารพรหมอะไรก็เกิดมาแล้วก็ในที่สุดแล้วก็มันก็ต้องตายแล้วปลายทางชีวิตก็คือความตาย แต่ก็นี่วัตถุประสงค์ของการเกิดแต่ละบุคคลที่ฝังแน่นอยู่ในจิตในใจเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเทวดาอินมารพรหม <laughs> จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกอ่ะ แต่ว่าเกิดมาใช้กรรมพอเกิดมาใช้ มันเมื่อมีการกระทำก็ย่อมมีผลของการกระทำ แต่ว่าคนเกิดแล้วก็ต้องดับ ถ้าอยู่ในภพสามนะ เวียนตายเวียนเกิดกันอยู่อย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาท เนี่ยเป็นกงล้อที่หมุนไว้เกิดตายตายกันอยู่อย่างเงี้ย เกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นมนุษย์เป็นเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก เกิดเป็นเทวดาไปเป็นพรหมอรูปพรหม มาเกิดแล้วก็เสวยผล อยู่ในการเกิดของตัวเองในภพภูมินั้นๆจนกระทั่งวันตายแหละ ในระหว่างมีชีวิตอยู่ในภพภูมินั้นๆบางภพภูมิก็มีหน้าที่ใช้ ผลกรรมนั้นเป็นส่วนใหญ่ หรือไม่งั้นก็เสวยผล ใครเคยทำฌานให้เกิดก็ไปเป็นรูปพรหมเป็นอรูปพรหม เสวยผลจนหมดกำลังของฌานใครเคยทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาสมถะภาวนา หรือว่าได้อะไรเข้าไปสู่เทวโลกก็เสวยบุญในชั้นนั้นจนกระทั่งหมดบุญแล้วก็ ถึงเวลาก็ตายแต่ถามว่าเกิด มาเพื่ออะไร เนี่ยบางคนก็บอกว่า ถ้าอยู่ในชีวิตก็เกิดมา ก็ไม่รู้ว่า คือเกิดแล้วมันต้องตายแน่ๆนะเกิดมาในระหว่างมีชีวิตก็คนก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่เป็นหมอเป็นพ่อค้าเป็น อะไรแต่มีอะไรเป็น บางคนก็ตั้งความปรารถนาที่ไกลนะว่าเกิดมาแล้วเพื่อจะสร้างคุณงามความดีไปเป็นพระพุทธเจ้า หรือเป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ก็อยู่ที่เป็นนานาจิตตัง เป็นอาจินไตยของพวกนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ย นะ มันก็มีความคิด ที่ไม่เหมือนกันแต่คนที่มีปัญหาถามมาว่าเกิดมาเพื่ออะไรก็ไม่มี เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม เพื่ออะไรและปลายทางชีวิตเป็นอะไร ถ้าในทางหลักพุทธศาสนาแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดมาที่มันเกิดมาก็ผลมันเกิดจากผลของกรรมของการกระทำถ้าพระพุทธศาสนาสอนพระพุทธศาสนาสอนให้เห็นถึงว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ย มันตกอยู่ในข่ายอนิจจังแล้วก็อยู่ในข่ายทุกขังอนัตตา อย่างว่าผู้ใดเห็นสุขด้วยความเป็นทุกข์ ยังเป็นมนุษย์เนี่ยจะรวยจะจนจะดีจะชั่วยังไงมันก็มีความทุกข์ทำชั่วนะมันทุกข์อยู่แล้วทำดีเนี่ยมันมีความสุขแต่สุขเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปให้ละเอียด จริงๆเราจะเห็นว่ามันเป็นทุกข์ ทุกข์จากการเกิดขึ้นมาเกิดจากการที่เรียกว่ามีชีวิตอยู่แล้วก็เกิดจากการแตกการแก่การเจ็บการตาย เป็นทุกข์ทั้งนั้น พระเจ้าถึงจะสอนให้ออกจากวงล้อมไอ้พวกนี้ไงเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาเพื่อนี่คือทุกข์นะนี่คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นี่คือข้อความดับนี่ข้อปฏิบัติทำให้ดับ นะถ้าพูดในพุทธศาสนาเราจะสอนให้ออก ให้มาเจริญสติปัฏฐานสี่เข้า ให้มีสติสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีและก็ความยินร้าย ให้พินาศไปในการยึดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เพราะว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ ไอ้รูปนามเนี่ยนะ เพราะนั้นมันก็เวียนตายเวียนเกิดอย่างเงี้ยไม่รู้จักจบจากสิ้นคนที่ไม่รู้หนทางก็หลง ไปในการเกิดแก่เจ็บตายนี่ไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นทุกข์เมื่อไรเนี่ยแหละคนที่ว่า เบื่อหน่ายในการเกิดแล้ว เห็นทุกข์เมื่อไรได้มาเจอคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้มาเจอนี่คือทุกข์นะ อย่างพระพุทธเจ้าเราก่อนที่จะออกบวชเนี่ยก็ได้เห็น เทวทูตมาชักนำมาเห็นความอันนี้เกิดเนี่ยอันนี้แก่นะอันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยนะเห็นคนตายเห็นสมณะ เป็นทางออกนะ เพราะนี่คือทุกข์นี่คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นี่คือ ความดับทุกข์นี่ข้อปฏิบัติให้ทุกข์ให้ถึงความดับทุกข์ก็คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ในทางพุทธศาสนาสอนเรื่องทางไปนิพพานถ้าไปเจอนิพพานเมื่อไรไปเห็นนิพพานเมื่อไร หรือบรรลุพระนิพพานเป็นพระอรหันต์เมื่อไรไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เกิดมาเพื่ออะไรวะเกิดมาจากความที่เราไม่รู้ไง ไม่รู้ก็เกิดอยู่อย่างนั้นแหละ ถึงได้รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาและพยายามเจริญสมถะวิปัสสนาศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย มรรครวมตัวมหารได้เป็นพระโสดาบันแล้วว่าความไม่รู้มันก็ยังมีอยู่แต่กิเลสเบาบางแต่ว่ามีมาตรฐานของธรรมะที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้ หลักการปฏิบัติเนี่ยมันฝังแน่น นะเข้าไปแล้วให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะทำไปเรื่อยๆไปเกิดมาเกิดไม่เกิน7ชาติอันนี้มีวัตถุประสงค์แล้ว นี่มีมาตรฐานนะ สัตว์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้บรรลุถึงอนิจจังทุกขังอนัตตายังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ย่อมจะเวียนตายเวียนเกิดหลงอยู่ ในสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆจึงไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม นะเพราะมันเป็น ไอ้การที่เราเกิดมาก็ผลจากกรรมในอดีตนั่นเองส่งเรามาเกิด เป็นสูงเป็นต่ำเป็นดำเป็นขาวเป็นรวยเป็นจนเป็นดีเป็นชั่วอะไรก็เป็นผล แห่งการกระทำเขาเรียกว่ากรรมและผลของกรรมก็คือ เกิดจากกิเลส ความโลภเกิดหลง กรรมแล้วก็วิบาก กรรมกับผลของการกระทำกิเลสกรรมวิบาก ตัณหาพาให้เกิดมาเกิดมาแล้วก็เลยมายึดตัวตนไม่ว่าจะเป็นเปรตสัตว์นรกอสุรกายเป็นคนเป็นเทวดาเป็น อินมารพรหมอะไรจะมีอะไร นะไปเสวยผลนั้น เราก็จะใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้วเราได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนี่ถือว่าโอ้โหเป็นมนุษย์นี่มันยากพบพุทธศาสนาก็ยากผู้รู้เกิดขึ้นยากได้ฟังธรรมท่านผู้รู้ได้ปฏิบัติธรรมท่านผู้รู้นี่มันยาก เพราะนั้นจงโชคดีซะเถิดถ้าเราจะได้พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายก็ตรงที่เรียกว่าเราเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง นิพพานนี่มันไม่มีอะไรที่จะไปทำให้เกิดการที่เรียกว่ามีไปปรุงแต่งได้อีกแล้ว ถ้ายังไม่หมดกิเลสตราบใดก็ยังมีการปรุงแต่งได้ถ้าหมดกิเลสแล้วแล้วก็ สู่ ธรรมชาติที่ละเอียดสงบระงับธรรมชาติที่ประณีตธรรมชาติที่หาสิ่งเทียบแทนไม่ได้ก็คือนิพพาน เราปฏิบัติให้ได้ถ้าตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ ถ้าเรามีวัตถุประสงค์แห่งการที่อยากจะพ้นออกไปจากวัฏฏะสงสารไม่งั้นถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างนี้เราก็ต้องเวียนตายเวียนเกิดกันต่อไป แล้วก็ต้องมาถามกันอีกว่าเกิดมาทำไมเกิดเพื่ออะไร สิ้นและ ที่สุดแห่งการ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรเนี่ยที่สุดมันจะสุดตรงไหน ก็เมื่อมีเกิดมันก็ต้องมีตายและที่สุดก็คือตาย เพราะเราเข้าไปยึดในการเกิด มันก็มีความแก่ความเจ็บความตายแต่ถ้าเราละออกจากการเกิดก็คือเดินทางที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนคือทางพระนิพพาน มันก็จะค่อยๆละออกไปเรื่อยๆให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าไปยึดนะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราไม่ยึดแล้วเราพยายามเปลี่ยนเป็นแนวทางใหม่เปลี่ยนทิฏฐิความเห็นใหม่ ให้พ้นจากทุกข์ก็คือพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง อันนี้เป็นแนวทางพุทธศาสนานะแต่ว่าถ้าจะถามแบบรวมๆแล้วคนเราเกิดมาทำไมหรือสัตว์เกิดมาทำไมเพื่ออะไรและสิ้นสุดปลายทางแล้วมันหมายความว่ายังไงเป็นนานาจิตตังอันนั้น <laughs> ตอบไม่ได้ นะเป็นอจินไตย